โอเค เรามาต่อบทที่ 4 Machine เนาะ เรื่องเครื่องจักรกลไฟฟ้าซิงโครนัสแบบขั้วยื่น ในบท 2 กับบท 3 ของเราเป็นแบบขั้วไม่ยื่นเนาะ บทที่ 4 เราจะมาพูดถึงขั้วยื่นกัน แต่บทที่ 4 เราจะพูดแค่ gen synchronous gen เท่านั้น synchronous gen แบบขั้วยื่นเท่านั้นเนาะ เพราะว่าถ้าเผื่อเป็น synchronous motor แบบขั้วยื่นก็คือแค่กับทิศกระแส IA แต่นอกนั้นคิดเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มี P in P out ที่ต้องระวังแค่นั้นเองที่มันต่างกัน มาเรามาเริ่มสิ่งแรกที่เราควรรู้กันเลยดีกว่าสำหรับ gen เนาะ เราจะพูด gen เลยแล้วกัน gen synchronous แบบขั้วยื่น อย่างแรก XS ของเราพอมีขั้วแล้วจะถูกแบ่งเป็น 2 แกน 2 แนว แนวแรกก็คือเขาเรียกว่า direct synchronous reactance หรือ XD นั่นเอง อันนี้คือแนวตรง ในแนวที่ 2 คือ quadrature synchronous reactance หรือ XQ อันนี้แนวขวางเนาะ จะแบ่งออกเป็น2แกนก็คือ XD กับ XQ ทีนี้พอแบ่งเป็น2แกนใช่ไหม EA ของเราจะเท่ากับ V phase อันนี้พูดถึง gen เนาะ จะเป็นบวก RA IA บวก J XD ID บวก J XQ IQ นี่สูตรของเรา โดยที่ ID กับ IQ เนี่ย มันคล้ายๆกับ มันคือแกนของแกน x กับแกน y ของ IA อันนี้ IA นะ อันนี้มุมเซตาบวกแกมมา ถ้าให้นี้เป็นมุมเซตาบวกแกมมา IQ จะเท่ากับ อันนี้คือ IQ จะอยู่แกน x ส่วนแกน y คือ ID จากตรีโกณใช่ไหม เรารู้ว่า IQ จะเท่ากับ IA cos เซตาบวกแกมมา ID จะเท่ากับ IA sin เซตาบวกแกมมา นี่แสดงว่า ID กับ IQ ตั้งฉากต่อกันเนาะ นี่ตั้งฉากต่อกัน เราได้ทุกอย่างแล้ว เราก็สามารถเขียน phasor diagram ได้ ลองเขียน phasor diagram กัน ถ้าให้ V phase คือมุมอ้างอิงเหมือนเดิมเนาะ V phase มุมอ้างอิง นี้ V phase มุมอ้างอิงเป็นมุมศูนย์เนาะ แล้วก็บวกกับ RAIA นี่ ถ้าให้ตรงนี้คือมุมเซตา อันนี้มุมเซตาติดลบ แสดงว่าเป็น lagging เขียนเวกเตอร์ IA ให้ด้วยแล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน เซตาติดลบเนาะ อันนี้ RAIA อันนี้คือแค่จะเป็นเหมือนแบบตัวอ้างอิงว่าจาก RAIA จะขนานกับเวกเตอร์ IA เนาะเฉยๆ เขียนให้เห็นเฉยๆ ต่อไป RAIA แล้วก็ต้องบวกกับ JXID ทีนี้ JXID จะทำมุมเท่าไหร่กับ IA ก็คือเราก็ต้องหามาใช่ไหมล่ะ ก็มุมที่ทำก็คือนี่ไง เซตาบวกแกมมาอ๋อ ก็สมมติให้เท่านี้แล้วกันประมาณนี้ แล้วก็อันนี้JXSI JX DID แล้วก็บวกกับ JXQIQ มันตั้งฉากกับ ID เนาะที่บอกไปตรงนี้ ดังนั้นก็วาดตั้งฉากกันขึ้นมาสักหน่อย นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ JXQIQ ตั้งฉากกับ ID ส่วน EA ที่เราต้องการหาคือลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย นี่ประมาณนี้แล้วกันเนาะได้ละ เดี๋ยวขออันนี้ดีกว่าขยายหน่อยปึ๊บ RAIA อยู่ตรงนี้ เวกเตอร์ EA ผลลัพธ์ของเรา EA ก็ ตรงมากเลย ปึ๊บ นี่ ก็คือผลลัพธ์ EA ของเราเนาะ นี่ได้แล้ว นี่คือผลลัพธ์ phasor diagram ของเรา ทีนี้ แล้วเราจะหา EA แบบขั้วยื่นได้ยังไง อันนี้คือ phasor diagram แบบ ขั้วยื่น gen นะ ทีนี้เราจะหายังไงล่ะ EA ของเรา เรายืมวิธีการหามาจากแบบ ขั้วไม่ยื่นเนาะ โดยที่ จาก หน้า 4-4 เนาะ เราจะพบว่า EA prime prime เท่ากับ EA prime prime ของเราจะให้เป็น แบบขั้วไม่ยื่น จะเท่ากับ V phase บวก RA IA บวก JXQ IA ไอ EA prime prime นี่อยู่ตรงไหน ก็คือ อยู่ตรงนี้ จากแบบขั้วไม่ยื่นใช่ไหม EA เท่ากับ V phase บวก RA IA แล้วก็บวก JXS IA ก็คือจะตั้งฉากนี้ IEA prime prime นี่คืออยู่ตรงนี้ นี่ prime prime ของเรา มันจะอยู่แค่นี้ ดังนั้น EA ขั้วไม่ยื่น เอ้ย ดังนั้น EA ขั้วยื่น จะมีมุม เท่ากับ EA prime prime ก็คือแบบขั้วไม่ยื่น แสดงว่าแกมมาเท่ากัน แกมมา เท่ากัน ใช่ไหมนี่ อันนี้คือมุมแกมมา นี่ ที่จริงเส้นมาทับกันเนาะ ก็อยากให้มันเห็นแบบชัดเจนเนาะ ที่จริงเส้นมาทับกันนะ EA prime prime กับ EA เนี่ยเนาะ ดังนั้นเราสามารถยืมมุม จาก EA prime prime ตรงนี้มาหา EA ของเราได้ โดยจากหน้า 4-4 เหมือนกัน เราจะได้ว่า EA ของเราเนี่ยแบบขั้วยื่น จะเท่ากับ EA prime prime บวกกับ XD ลบ XQ คูณกับ ID อันนี้มันมาจากพิสูจน์หน้า 4-4 เนาะ พิสูจน์ หน้า 4-4 ทั้งหมดเลยทั้ง2สมการนี้ ดังนั้นถ้าเผื่อเราอยากหา EA แบบขั้วยื่นของเรา เราก็ต้องหา EA prime ก่อน ก็คือคล้ายๆกับแบบขั้วไม่ยื่น หาจากแบบขั้วไม่ยื่น ก็คือจากสูตรเนี้ย สูตรของเราสูตรนี้ เพราะว่าเราจะใช้อะไรของมัน ก็คือเราจะใช้มุมแกมมาของมันเนี่ย เพราะมันขนานกัน เอ้ย มันขนานกันใช่ไหมล่ะ มันอยู่ในแนวเดียวกัน แสดงว่าเอาแกมมามาใช้ได้ เอาแกมมาของมันมาใช้ได้ ส่วนขนาด EA ของเราจะหาจากสูตรนี้ สูตรไอแบบขั้วยื่นของเราจะได้ขนาดมา ได้แต่ขนาดมา ส่วนมุมก็คือเอามุมจากตรงนี้ จากตรงเนี้ยได้มุม นี่เนาะ เดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นถ้าลองไปทำโจทย์ดูเนาะ